สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกร ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายน 2564 ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมค่ะ ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 21 กันยายน และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนั่นเองค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Death ค่ะ 10 ไม้เท้านะคะ 9 เหรียญ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ เคยดีลกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุ น้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร น่าจะ ยากลำบากมากๆในความสัมพันธ์กว่าที่คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็จบมันได้ มีไพ่ของการจบแล้วเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กลายเป็นคนโสดนะคะ แต่กว่าที่จะจบปัญหาจบความสัมพันธ์นี้ได้ก็แสนสาหัสมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะมีไพ่10ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ปัญหาต่างๆที่คุณแบกรับ คุณแบกรับไม่ไหว คุณเหนื่อย คุณสู้หลังชนฝา สู้หัวชนฝาเลยอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้ว ความอดทน ความเหนื่อยมันจะมีจุดสิ้นสุดของมัน คุณไม่อยากจะเหนื่อยต่อไปแล้ว คุณไม่อยากจะต่อสู้อะไรต่อไปแล้ว เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณสู้ต่อไปอ่ะ มันก็ไม่มีอะไร ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นมาได้ คุณก็เลย ต้องยอมรับความจริงนะคะ แล้วก็ เลือกที่จะจบ ไม่พยายามต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็ ที่ผ่านมาคุณก็พยายามเยียวยาหัวใจของตัวเองจนถึงระดับหนึ่งที่โอเคฉันอยู่เองได้ ก็มีความสุขกับชีวิตโสด แล้วก็ ถามว่าในใจเหงาไหมเหงานะคะ แต่ลึกๆแล้วก็ยังมีความหวังว่าในอนาคตเราจะได้เจอคนที่ใช่ จะได้เจอเนื้อคู่ของเราจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงวันที่ 1-15 กันยายน 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากที่คุณจบจากความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ แล้วก็ทำใจได้ รักตัวเองมากขึ้นนะคะ มองอนาคต ความสัมพันธ์ของตัวเองว่าอยากจะได้อะไรแบบไหน อยากจะได้คนแบบไหน อยากจะได้ความสัมพันธ์แบบไหน ในช่วงวันที่ 1-15 กันยายนนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสได้พบได้เจอกับใครใหม่ๆ ที่เป็นคนที่คุณคาดหวังหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ 2ถ้วยนะคะ Emperor ค่ะ Hierophant นะคะ และเป็นไพ่ 5 ไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ยินดีด้วยนะ ใน ครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์โอกาสที่คุณจะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่ง ถ้าหากว่า เขาเรียกว่าอะไรอะถึงวาระแล้วก็ถึงเวลา มันรู้สึกว่าชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรบางคน คุณอาจจะได้พบได้เจอเนื้อคู่ของคุณที่ตามหากันมานาน อาจจะนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โดดเด่นมากๆในชาวราศีเมษลัคนาเมษ หรืออาจจะเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ อาจจะเป็นคนใจบุญ อาจจะได้เจอกันจาก การทำบุญ สถานที่ ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนละศาสนาก็ได้นะ หรืออาจจะเป็น คนที่มีตำแหน่งมีสีมียศนะคะ มีอายุต่างกับคุณมากๆ มากกว่า 10 ปี น้อยกว่า 10 ปีขึ้นไปนะคะ คุณจะได้เจอคนคนนั้นนะคะ คนคนนี้เขาจะมีลักษณะนิสัยที่ เป็นคนใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ เป็นคนนิ่งๆ เป็นคน ที่ ดูดีเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำ เป็นคนใจดี เป็นคนใจบุญสุนทานด้วยนะคะ ก็ คุณจะได้เจอคนคนนั้น คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณ คุณจะได้เจอคนที่ศีลเสมอกัน นะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หลังจากที่คุณจบกับความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยแล้วก็มันหนักมามากๆ ถึงเวลาแล้วที่จักรวาลจะส่งคนที่ใช่มาให้คุณนั่นแหละนะคะ แต่เมื่อมีไพ่5ไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ว่าคนที่คุณเจอนอกจากจะเป็นคนที่ใช่แล้ว ก็อาจจะเป็นคนที่มีคนหมายปองมากมายก็ได้ นะคะ ตรงนี้ต้องดูดีๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ The Fool ค่ะ 9 ดาบ 10 เหรียญ และเป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ในอนาคตความสัมพันธ์ อย่างที่ไมค์บอกเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีคนหมายปองมาเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ ถ้าหากว่า คุณค่อยๆศึกษากันและกันไปอย่างไม่รีบร้อน ไม่ตัดสินนะคะ ไปเรื่อยๆ โอเคมันจะไปได้ แต่ถ้าหากว่าคุณ ต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนโดยเร็ว หมายถึงว่าความสัมพันธ์แบบดำเนินไปโดยเร็วเร็วอ่ะ แล้วก็ ใช้อารมณ์เป็นหลัก แน่นอนค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะล้มเหลวนะคะ คุณต้องค่อยๆศึกษากันไป ศึกษาดูกันไป คนคนนี้ที่คุณอาจจะเจอ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ไม่ใช่ในที่นี้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิ อาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวแล้ว อาจจะเป็นคนที่ยังมีภาระพันธะอะไรผูกพันบางอย่างก็ได้ นะคะ ก็ ลองค่อยๆคุย ค่อยๆทำความรู้จักกันไป เริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ปรารถนาดีต่อกัน โดยที่ไม่หวังผล ไม่หวังสิ่งตอบแทน นะคะ ค่อยๆศึกษากันไปเนาะ จะใช่หรือไม่ใช่ จะเป็นเนื้อคู่หรือไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณ ก็ขึ้นอยู่กับบุญ วาสนา แล้วก็ศีลที่ เชื่อมโยงต่อกัน นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่2เหรียญค่ะ2ไม้เท้าค่ะ Hermit ค่ะ และเป็นไพ่6ไม้เท้า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรไพ่ทาโร่แนะนำว่า ค่อยๆคุย ค่อยๆทำความรู้จักกันไป นะคะ เอา บทเรียนจากความสัมพันธ์ก่อนๆเก่าๆนะคะ เอามาเตือนใจเพื่อที่จะไม่ผิดพลาด แต่ไม่ได้เอามาตัดสินคนใหม่ หรือใครก็ตามนะคะ คุณมีบทเรียนที่ดี คุณมีประสบการณ์ที่เยอะอยู่แล้ว เลือก นะคะ เลือกมอง เลือกพิจารณา จากสติ จากปัญญา จากเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์และความ รู้สึก เท่านั้นนะคะ การที่เราจะรู้จักใครสักคนหนึ่งให้มากพอมันต้องใช้เวลา ไม่ได้ที่จะรู้จักเขาจากสิ่งที่เขาเล่าให้ฟัง นะคะ ค่อยๆดูกันไปยาวๆเลยนะคะ กับคนใหม่ที่จะเข้ามานี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ